เฮ้ยเชี่ยคนบ้ามา โอ้
You can't see me!
โอ้
You can't!
โอ้ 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 อยากได้กูขนาดนั้นเลยเหรอไอ้น้อง โทษทีว่าไอ้เหี้ยที่จู๊คพี่มันคือที่นี่ว่ะไปกลับไปแล้ว โอ้ยโหลดเสียทีเพื่อนนานจริง อ๋อ เน็ตพวกนายช้ามากอ่ะ ใครอยู่ประเทศไหนกันเนี่ยบอกมานะ แล้วอย่างนี้จะแหลกไหมเนี่ย ด่านแรกเอ็กต้าแถบเยอะมาก เวลีกูดมาถึงมันมาเลยเหรอ เสียงประตูเปิดเลยอะ เนี่ยหน้าผมเนี่ย มาแล้ว อสูรร้ายกำลังมา เปิดนี่ก่อนดีกว่า โอ้โหมาแล้วจริง เฮ้ยวุบ ไอตัวมีดแทง รีบพังก่อนครับ ตกใจหมดเพื่อน แกมาไม่สู้ไม่เสียงเลยนะ ไอตัวใหญ่พังให้หน่อยดิเพื่อน เฮ้ย พังเข้ามาให้หน่อยเร็ว ขอทีเดียวพอ ขอบคุณมากกูไปทางนี้ละ สวัสดีฮะ แค่พังเข้ามาให้เฉยๆน่ะอันนี้มีกับดักด้วยว้าว Holy shit man โอ้เฮ้ยเข้าไปดิ เกือบไปแล้ว โคตรเร้าใจมาถึงก็โดนไล่เลยอ่ะ คืออยากจะได้กูมากๆแต่ว่า บอกได้แดกหรอกผมไปละ ไว้ มันมาเพื่อนมันมา ทำอะไรอ่ะ โอ้โหพากูโดนแก๊สด้วยเลย จังไรนะเนี่ยเฮ้ยฮึบ มาเร็ว นี่ไงเอ้ยเอากูปาแล้วไม่ตันด้วยโอ้โห หมดหลอดเลย ไม่เป็นไรมีของว่ะโทษทีนะหัวเราะไปเถอะ หัวเราะไปหัวเราะได้หัวเราะไป อย่าโอ้ยเกือบเข้าไปโดนแล้ว เกือบเข้าไปโดนแล้วโอ้ยโอ้ยโอ้ย แถบเยอะลืมไปลืมจริง เชี่ยแถบเยอะจริง ไม่เห็นให้มันไปตามเพื่อนนั่นแหละดีแล้วดีแล้ว เราค่อยเล่นได้นะฮะอุ๊บซอ Alright unlock What the แม่งกูไม่ได้จะล็อกให้มึงเข้ามาซะหน่อย ไม่กลับไปทำไมกลับก็โดนดิบ้าเปล่า แล้วเจอกันน้อง เจอกัน เจอกันเจอกันเจอกัน เจอกันที่เป็นเครื่องประดับเนี่ย เอาละเข้ามาข้างในใหม่แล้วล่ะอุ๊บข้ามกระจกโดนเต็มๆเลย ไม่มี lockpick นะฮะ เสียงหัวใจเต้นด้วย ว้ายขมเหลาอะไรอ่ะ ไม่ทำร้ายแกหรอก แกจะทำละ วู้หลบ โอ้ย โอ้ยมาแต่ตอนนี้ วางแถบเลยนี่ไง ไอ้เฮียจะเล่นกูเลย <coughs> โทษทีพอดีพี่เป็น trapper ว่ะ นี่ฮามาเลยเพื่อน กูพรางตัวไง แม่งเอ้ยเสียของไปเยอะเลยเนี่ยเมื่อกี้อะทุกคน มีอะไรเหรอให้ฟาร์มไหมอ่ะนี่ไง lockpick nice มันจะตีโชว์ขี้แอคอะไรก็ปล่อยมันนะครับ ขี้แอคจริงๆไอ้ตำรวจ มันเท่ครับคุณตำรวจ ไปแล้ว เราก็ไปกันเถอะ ไอ้ตัวนั้นไปหรือยังตัวที่แอบอยู่ใต้นั่นน่ะ lockpick นะฮะ เปิดนะฮะ เก็บมานะฮะ มาใช่ไหม ว้าว โอ้โห
Always.
ไอ้เหี้ยไปหาเพื่อนไป ที่นี่มีคนอยู่หรอก เออ แล้วเจอกันเพื่อน Alright alright ย่อเลยย่อใส่ เพื่อนระวังนะ ศัตรูตรงนั้นน่ะ เก็บไว้ก่อน อีกไม่นานน่าจะมีคนเสียชีวิตนะ เอาละ เอา มาแล้วมาแล้วเพื่อน เปิดกล่องดู แบตโอเค เติมเลย เติม2เราจะไปเร้าใจข้างล่างกันนะ เข้าไป เราค่อยๆเล่นได้นะโอ้โหแต่มันต้องพังเข้าไปอยู่ดีว่ะ เอาแล้วกัน สวย ต้องเอาน้ำมันอยู่ดีนะครับ ผมว่าพังให้หมดเลย เสียงดังขนาดนี้แกไม่ได้ยินอย่างนั้นเหรอ น่าสนใจดินี่ ขออนุญาตเติมน้ำมันแล้วกันนะจ๊ะ โอเค let's go เรียบร้อย เอาละเดี๋ยวผมจะวางเซตแท็บป้องกันไว้ก่อนนะครับ นี่ไง มันมานะเพื่อน นั่นไง เพื่อนหนีกันไป ค่อยๆเพื่อนค่อยๆสวยอย่าแตกตื่นไป เฮ้ย ใครทำเหี้ยอะไรเนี่ย โอ้แม่งกรีดเฉย
That ain't yours to mess
วิ่งออกมา เอาแล้วแกอยากจะได้ตัวฉันมากเลย โอ้ my god กำลังจะพูดจาอวดดีแต่เจอไอ้นี่เข้าไป <laughs> เมื่อกี้กำลังจะอวดดีเลยผมอะเจอไอ้นี่เข้าไปปุ๊บผมเลิกอวดดีเลย โอ้ย lockpick ตรงนี้มันจะเร้าใจไปไหม ถ้าผม lockpick ตรงนี้ โอเคผมล็อกเลย อุ้ย อุ้ย มันมาหรือเปล่าไม่มาก็ยัง lockpick ได้เยอะ นิดหน่อยนิดหน่อยนิดหน่อย ดื่มเพื่อสุขภาพที่ยั่งยืนนะฮะ แล้วก็มานี่เลยติดตัวไว้ สวยงามนะฮะเราใช้ขวดช่วยเพื่อนไปแล้วฮะ แบตเตอรี่ของฉันกำลังจะหมดด้วยนะจ๊ะเนี่ยเด็กๆฉันต้องการแบตเตอรี่นะ แอบอะไรเนี่ยเฮ้ย กับดักแน่เลยบล็อก น้ำมันมันอยู่นี่แต่ว่า มีเสียงหมาด้วยเอ้ยหมา ผมเซตแท็บไว้กัน เสียงอะไรเต็มเลยอะ ขอให้เป็นแท็บได้ไหมเอ้ยขอให้เป็นแบตเตอรี่นี่ไงโอ้ยเป็นแบตเตอรี่จริงแต่ว่า แก๊สหลอน แต่ก็ขอบอกก่อนว่าไม่ได้ผลกับผมนะ เพราะฉันคนนี้นะมีแก๊สยังไงแล้ว มันมานะมันมานะเพื่อนเพื่อนมันมา เอา โหแล้วเพื่อนตายนี่ว่ะ
Over there.
โอเคเดี๋ยวไปช่วยเพื่อนนะครับผมช่วยเพื่อนได้เดี๋ยวผมไปช่วยเพื่อนก่อน เพื่อนโดนเล่นแล้ววะเร็วมากอะเพื่อนโดนอะไรวะ ระวังตัวใหญ่แถวนี้มีตัวใหญ่นะครับ เดี๋ยวรีบไปช่วยเพื่อนก่อน มีเสียงตัว stealth อีกแล้ว ต้องไล่ไปที่อื่นวะ โอ้โหปลาติดศพเพื่อนด้วยสุดยอดเกม ทำไมใช้ไม่ได้วะ เนี่ย ไป คิดไหม ถ้าผมชุบเพื่อนไม่ได้วะ Can't use here เนี่ย What the <laughs> ทำไมถึงใช้ไซลิงชุบเพื่อนไม่ได้ผมอยากชุบเพื่อนมากเลย เฮ้ย โอ้โหมาจากไหนวะ เฮ้ย ไอ้เหี้ยเพื่อนออกไปเลย มาเร็วมาเร็วมาเร็ว ทำไมผมถึงใช้ syringe ช่วยเพื่อนไม่ได้เพื่อนออกเลยนะ syringe มีนะแต่เนี่ยมันช่วยใครไม่ได้คืออะไรวะ หรือว่าเพื่อนตายแล้วมันบั๊กวะคุณ ติดเข้าไปปะ ไปถึงเวลาแล้วเว้ย ฉันจะเอาแกไปบูชายันเลือดนะ ไปกันเถอะสนิทคุง <coughs> ไม่รู้ว่าชื่ออะไรแต่เรียกว่าสนิทคุงแล้วกันถึงเวลาตายแล้วล่ะ เสียงอะไรนะ What the Run the boy โอ้โหแล้วเพื่อนยืนรับ โอ้ว้าว That's very nice ไปเพื่อนไปไปเพื่อนไป
You see that?
ตัวนี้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 เปิดไปได้แล้วเอ้า ทำไมเปิดไม่ได้ต้องไปขับบทอะไรกันป่ะ
I'll do anything you want.
สุดแล้วไม่ใช่เหรอ
Just get me out of here.
ปาก่อนเลย
Don't you?
เดี๋ยวรอให้เดี๋ยวเล่นให้เดี๋ยวเล่นให้หนึ่งที วู้ What Oh no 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 เพื่อนไปเพื่อนไปมันกลับไปมันเอาจริง รอเล่นรอเล่นมานี่มานี่ เหยียบเหยียบ
Hold it right there.
มานี่มานี่
All right.
ดันเลยดันโลจังหวะเพื่อนจุกแล้วก็
Think following work this is gonna
หวังว่าจะไม่หันมานะ โอเคหันมาแล้ว ว้าว that's very happy โอ้ ตามมาป่ะ
Just put it down for a second.
You see that?
โอ้ my god เฮ้ยเชี่ยคนบ้ามา โอ้
You can't see me!
โอ้
You can't!
โอ้ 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 อยากได้กูขนาดนั้นเลยเหรอไอ้น้อง โทษทีว่าไอ้เหี้ยที่จูกพี่มันคือที่นี่ว่ะไปกลับไปแล้วไอ้ชิบหายเอากูอยู่นั่นแหละ ไอ้ โอ้ไม่ สวัสดีฮะ บ๊ายบาย <laughs> ไอ้เหี้ยกูโคตรเหี้ยอยู่นี่แหละ เมื่อไหร่มึงจะไปที่อื่นนาทีวะเลิกยุ่งกูที่ หาเพื่อนแล้วเพื่อนโดนแล้ว โอ้ยตามอยู่ได้ อ่ะ ฉันแค่ต้องการจะช่วยอ่ะช่วยตัวเองแล้วกัน พอกูไปละ เพื่อนไม่ดัน Snitcher กันเลยตอนโดนเนี่ย Snitch เนี่ย
What did he doing to me?
ให้กูดันคนเดียวเลย
He's lying.
กูก็จูบไปเถอะ
I love you.
เสียงอะไรอะ
Would you want to hurt me?
มาอีก แล้ว Be cool แม่มึงอะกูไม่ be cool กับมึงหรอก แล้วเจอกัน มีคนมา มีคนกำลังมา ไอ้หนุ่ม โอ้ตัวใหญ่อยู่นู่นด้วย มันต้องกลับไปดันสนิทมาเพื่อนเอ้ย เพื่อนจะให้กูดันคนเดียวเลยเหรอ ไอชิบหาย ว้าว โอ้ Oh my god that fucking big เฮ้ยแล้วมันเฝ้า Snitcher กันเฝ้า Snitch กันจน Snitch ไหลไปนู่นแล้ว เพื่อนไม่ช่วยดันเลยอะ ใจคอเพื่อน อุ้ยไม่โดนด้วยใช่ไหมหยุด ใจคอเพื่อนคือจะหาแต่กุญแจนั่นเลย ดวงตาไม่ใช่เอ้ยอ๋อเพื่อนเอาไปแล้ว เฮ้ย
I thought it was a job.
มาอีกแล้ว เว้ย โดนแล้ววับรับมับ ยับ Everything gonna be alright เพื่อนกูอยู่ไหน วางจุดไว้ก่อนเลยโซน จากนั้นเราจะใช้ริกชาร์จนะฮะ เพื่อชาร์จอันติกลับมา โอ้ยต้องไปดัน ในขณะที่เพื่อนๆของฉันหายตัวไปนะ มันไปไหนแล้ววะ
Wait.
<coughs> นี่พอดันปุ๊บเพลงขึ้นเลย
Just think about what you're doing.
มีคนจ้องจะเล่นกูแถวนี้เหรอ
We're not like them.
เสียงอะไรวะ โว้ว โอ้ my Why Let's go ว้าว ไปแล้วจ้า ไอ้ห่าตามกูอยู่ได้ เพื่อนไปทำ quest กันหรือยังเนี่ย บอกแล้วว่าอย่าตามมา แม่งแคมป์รถยับเลยอ่ะไอ้บ้านี่ กูต้องมาไล่ดันคนเดียวแล้วเพื่อนมันไม่ช่วยล่อช่วยจู๊กเลยไปหากุญแจก็หากันไม่เจอ อะไรวะเนี่ย เหมือน solo player
Maybe we will get you out of this place. Pathetic shit.
ตัวอะไรมาอีกแล้วเนี่ย
Your God's gonna kill your gullible ass.
ไอ้บ้านี่ ป่าแล้วไม่มีอะไรเกิดขึ้นด้วยเหรอ เกินไปหรือเปล่า ไอ้ห่าเอ้ย ไอ้เหี้ยเอ้ย กูวนอยู่ที่นี่นานแล้วเนี่ย เพื่อนไม่ช่วยดันน่ะ หากุญแจก็หากันไม่เจอ มันต้องดันให้มันไปถึงจุดมันถึงจะแบบไม่นี่อ่ะ
Hey, who's that?
เชื่อแม่งอยู่ด้วย
Always.
หยุดช็อตได้แล้วเออ เฮียตัวบอมมา เฮ้ยมันไม่เป็นไรหรอวะ ป้า มีที่ไหน มีที่ไหนที่ไม่เป็นอะไรแบบนี้ โอ้ยทำไงดีทำอะไรวะ เพื่อนเอ้ย โอ้ยดิเดลีน ทำอะไรกันเนี่ย โคตรขี้กลัว เฮ้ย เสียงเชี่ยอะไรอะ เงย ไม่เห็นหรือไงมันให้ดันในตัวนั้นน่ะ โคตรเสียเวลา เติมเลย
Over there. You see that?
Oh, please, please.
กูดันคนเดียวเลย
You're not really gonna do this. Tell me you're not gonna do this.
เพื่อนทำอะไรเนี่ยโอ้ตัวใหญ่มาอีกแล้ว ห่วยเอ้ย ฮึบ
Nora?
ระวัง มันต้องให้ดันไงเพื่อนไม่มาดันไง
Over there.
ดันเร็ว
They're close, be careful.
We'll get you out of this place.
Fee, fi, fo.
Your gullible ass.
ปาหัวแบบรัวๆ ปล่อยมือได้แล้วหนุ่ม โอ้โห แต่ละตัว เฮ้ย Oh yeah Oh my god
Come on, we're not done yet.
ว้าย หวยเฮ้ย ถึงเวลาบูสเตอร์
Just like it.
โอ้ย เพื่อนมันชุบไม่ได้หรอก โอ้มันแลกเลือดจริงๆว่ะเพื่อน มี perk heal ก็ไม่รีบ heal เฮ้ย มึงเลิกวิ่งวนไอ้นี้สิ มึงก็ล่อไปทางอื่นสิ มา
You got this stuff. My fucking heart.
บายบาย นี่ไง
Here we go.
เจอกัน ได้ต่อยแค่ทีเดียวนั่นแหละ มึงอะโง่ ขังมาแล้ว เหลือตำรวจ มันต้องลากมาเก็บอย่างนี้ โอ้ยเพื่อนแต่ละคน ยังไม่ลากมันไปอีกตายหมดไม่ลากไปอะ
I gotcha.
แล้วมึงล่อมาทำไมเนี่ยกูจะชุบเพื่อน โอ้โห ทุกอย่างจริงๆ มา เออมานี่ นี่ไง กูเป็นคนเอาตำรวจแบบเอาพวกไอ้นี่ศัตรูมาเก็บหมดเลยเนี่ย โอ้โหยังกลับมาอีกไว้พวกนั้น แม่งชอบลากใส่กูไอ้สัตว์กูเห็นเลย เออลากไป <coughs> สวยมาก นั่นแหละที่ต้องการล่อไป ไอ้ห่าลากใส่กูอย่างเดียวเลย เฮ้ย วู้ ไอ้ห่าจิก โอ้ย ห่วยเอ้ยมึงชอบลากใส่เออ ไอ้เหี้ย กูเราจะวางแถบอะ เนี่ยมันชอบวิ่งวนแบบว่าให้มาตีเพื่อนอะพวกเนี้ย ไอ ออกก็แล้วมา fucker มาเร็ว สวยเพื่อน ไปกลับบ้าน ว้าว
You see that? Expo right there.
เฮ้ย ไอ้เหี้ยเอ้ย เพื่อนกูแต่ละคน เหนื่อยใจจริงๆดูที่นี่อะมึงทำอะไรกันบ้างหึ ดูแรงก็รู้แล้วพวกแกทำอะไร เชี่ยเหมือนกูเล่นคนเดียวอะ เบอร์10แล้วเว้ย เพื่อนฉันไม่เอาอะไรเลยนะด็อกเตอร์ฉันทำยังไงกับเพื่อนดีล่ะ แม่งด่านแรกแม่งเล่นกันหง่อยจัด อ๋อเวล10ใช่ไหมที่มันปลดล็อกให้ไปเจออะไรป่ะ ขอขึ้นไปดูหน่อย ยังไง
Hey, just stressing me out. Give it a rest. You're really sticking around this place?
มีอะไรขายเหรอ นี่ไง
Hell, turn that.
M เป็น you can walk a broken glass without making หุ้ย
See if I care. I'm Doris.
สามารถ เดิน
I'm sure my reputation precedes all.
บนแก้วได้โดยที่ไม่มีเสียงส้นตีนอะไรทั้งนั้นงั้นเราไปใส่กันเลยดีกว่า ไอ้เชี่ยเรื่องอย่างนี้ผมก็ ไอ้นี่เลยสิวะ เหยียบกระจกมันก็ไม่รู้ตัวละทีนี้ โคตรอันตรายดูเดือดมากนี่ไง สามารถเดินเหยียบแล้วไม่เป็นไรได้เลยอะ